เผยซินลากูเติมน้ำในเขื่อนเตือนพายุเข้าอีกหลัง 15 สิงหาคม สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามาตามเรื่องพายุซินลากูที่เพิ่งจะอ่อนกำลังลงไปช่วยเติมน้ำในหลายๆเขื่อนได้และพายุจ่อเข้าประเทศไทยอีก 1-2 ลูกก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ อธิบดีกรมชลประทานเผยซินลากูเป็นพายุลูกแรกเติมน้ำเขื่อนภูมิพลสิริกิติ์และอุบลรัตน์เกือบ100ล้านลูกบาศก์เมตรระบุพายุเข้าไทยอีก 1-2 ลูกหลังวันที่ 15 สิงหาคมถึงเดือนตุลาคมฝนตกหนักเน้นทุกพื้นที่เก็บน้ำเข้าเขื่อนทั่วประเทศให้มากที่สุด เมื่อวันที่ 3 สิงหาคมนายทองเปลวกองจันทร์อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำในภาพรวม 35 เขื่อนใหญ่และเขื่อนขนาดกลาง 432 แห่งจากพายุโซนร้อนซินลากูที่เข้าประเทศไทยเป็นลูกแรกส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนมากที่สุดโดยเฉพาะภาคอีสานและภาคเหนือเนื่องจากมีฝนตกหนักและตกกระจายส่วนพื้นที่ที่มีฝนยังน้อยไม่ได้อยู่ในแนวพายุยังคงเน้นจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคการประปาอย่างไรก็ตามแนวพายุซินลากูส่งผลดีกับกลุ่มเจ้าพระยาเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์ ปริมาณน้ำไหลเข้ารวมกว่า 75 ล้านลูกบาศก์เมตรได้ลดการระบายน้ำ 4 เขื่อนหลักเพื่อให้เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และทุกเขื่อนแหล่งน้ำทั่วประเทศได้กักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุดไว้ใช้ช่วงฤดูแล้งที่จะถึงนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงเดือนเมษายน 2564 อธิบดีกรมชลประทานกล่าวต่อว่าช่วงฤดูฝนชุกเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคมเน้นย้ำทุกพื้นที่กักเก็บน้ำให้มากที่สุดรวมทั้งใช้วิธีการบริหารจัดการน้ำท้ายเขื่อนให้ภาคเกษตรได้ใช้น้ำฝนโดยให้ความสำคัญกับน้ำอุปโภคบริโภคสำหรับมาตรการรับมืออุทกภัยพร้อมทั้งสั่งการตรวจสอบเสถียรภาพตัวเขื่อนและฝายทุกแห่ง เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนจะมีพายุอีก 1-2 ลูกเข้าไทยจะไปตกมากหลังวันที่ 15 สิงหาคมทั้งนี้จากแบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยาฝนจะตกหนักเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมซึ่งได้วางมาตรการไว้พร้อมแล้วกำจัดผักตบชวาวัชพืชพื้นที่ไหนสุ่มเสี่ยงการเกษตรชุมชนสิ่งสำคัญในเรื่องการกำหนดคนเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือการบริหารจัดการการวางแผนป้องกันอุทกภัยกำหนดพื้นที่ลุ่มน้ำกำหนดคนมอบหมายใครรับผิดชอบการจัดสรรเครื่องมือในพื้นที่ทุกช่วงเวลานายทองเปลวกล่าว อธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่าส่วนเรื่องน้ำจะท่วมกรุงเทพหรือไม่นั้นอย่าไปเทียบกับปี 2554 โดยจากปริมาณน้ำฝนเชื่อว่าหน่วยงานของกทมรับมือได้ ซึ่งปริมาณน้ำหลากจากภาคเหนือ สามารถควบคุมการไหลผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาไม่เกินเกณฑ์กระทบกทม ส่วนน้ำหนุนสูงซึ่งเป็นเรื่องของธรรมชาติก็ยังใช้การบริหารจัดการช่วยได้ โดยเปิดปิดประตูระบายน้ำคลองลัดโพอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ขอขอบคุณ Daily News สำหรับแหล่งข่าวนี้นะครับ และนี่ก็คือความคืบหน้าที่รายงานจากอธิบดีกรมชลประทานเกี่ยวกับพายุซินลากูที่มาช่วยเติมน้ำเข้าเขื่อนหลักๆ เพื่อจะช่วยเรื่องเกษตรกรรมสำหรับไว้ใช้ในหน้าแล้งหน้านะครับ และไทยเรายังมีพายุจ่อเข้ามาอีก 1-2 ลูกนะครับ โดยจะเริ่มมีฝนตกหนักอีกครั้งหลังวันที่ 15 สิงหาคมนี้เอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ